ความคืบหน้านะคะในการติดตามมือระเบิดที่มีการระวางระเบิดที่มัสยิดกลางจังหวัดปัตตานี ซึ่งทางด้านของผบ.ตร.ก็ระบุนะคะว่าทราบข้อมูลของคนร้ายแล้ว แล้วก็เชื่อว่ายังคงหลบหนีอยู่ตามแนวรอยต่อระหว่างประเทศไทยแล้วก็มาเลเซีย จึงเตรียมประสานทางการมาเลเซียในการติดตามแล้วค่ะ พลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะคะก็กล่าวถึงเหตุคนร้ายลอบวางระเบิดแสวงเครื่องบริเวณหน้ามัสยิดกลางถนนยะรังอำเภอเมืองจังหวัดปัตตานีจนส่งผลให้จ่าสิบตำรวจอนุรักษ์รักบุตรซึ่งไปอำนวยความสะดวกการจราจรหน้ามัสยิดเสียชีวิตแล้วก็ยังมีเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะซึ่งได้รับบาดเจ็บอีก2นายระบุว่าขณะนี้เจ้าหน้าที่ทราบข้อมูลของคนร้ายที่ก่อความไม่สงบในพื้นที่แล้วโดยมาจากอำเภอหนองจิกและอำเภอยะริงจังหวัดปัตตานีและเชื่อว่ากลุ่มคนร้ายนั้นยังคงหลบหนีอยู่ในพื้นที่และตามแนวชายแดนประเทศเพื่อนบ้านจึงเตรียมประสานประเทศเพื่อนบ้านในการติดตามตัวพร้อมหารือร่วมกันในสัปดาห์หน้าที่ตนเองนั้นจะเดินทางไปราชการที่ประเทศมาเลเซียด้วยแต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยนะคะจากกรณีที่เกิดขึ้นเชื่อว่าคนร้ายมีการวางแผนที่จะก่อเหตุอยู่แล้วเพื่อจะตอบโต้เจ้าหน้าที่จึงได้มีการกำชับตำรวจทหารฝ่ายปกครองเฝ้าระวังด้านการข่าวติดตามกลุ่มผู้ไม่หวังดีที่ยังมีการเคลื่อนไหวโดยเฉพาะช่วงสุดท้ายของเดือนรอมฎอนหรือเดือนถือศีลอดของชาวไทยมุสลิมหลังพบว่ามีการเตรียมการก่อเหตุอีก